ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้ทางด้านของคุณทักษิณครับมาดูความเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับเห็นว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสัก9 โมงคุณทักษิณนะฮะคุณผู้ชมครับเดินทางมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับจากการที่มีการนัดสืบพยานนะครับโจทย์นัดแรกคดี 112 ถ้าใครหลายคนน่าจะจำกันได้ย้อนไปหลายปีที่แล้วเนี่ยทางคุณทักษิณเองเคยมีการให้สัมภาษณ์สื่อของประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีคนมีการนำมาเชื่อมโยงกันนะครับว่าจะขัดกับมาตรา 112 หรือไม่โดยบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะครับเห็นว่าทางคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับอดีตรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็เดินทางมาที่ศาลอาญารัชดาด้วยเหมือนกันโดยท่านเองเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะแต่ว่ามีการโค้งนะฮะทักทายสื่อมวลชนสั้นๆนะครับขณะเดียวกันเห็นว่ามีประชาชนนะฮะคุณผู้ชมครับประมาณ 4-5 คนมากันเป็นกลุ่มฮะกลุ่มหนึ่งสวมเสื้อนะครับลายธงชาติพร้อมข้อความคนไทยไม่ขายชาติมายืนอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าศาลด้วยฮะนี่ฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ค่ะ จริงๆก็จะมี2กลุ่มนะมีทั้งฝั่งของคนที่ใส่เสื้อ
ครับ ครับ
ลายธงชาติแล้วก็มีเสื้อแดงกลุ่มเสื้อแดงนี้ก็มาให้กำลังใจทางฝั่งของคุณทักษิณชินวัตรด้วยเหมือนกันนะคะ
เหมือนมาให้กำลังใจกันนะฮะก็จะมีมาจากทั้งสองฝั่งนะครับขณะเดียวกันเห็นว่าสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีรถยนต์คันหนึ่งฮะ
ค่ะ
Mercedes-Benz นะครับซึ่งเป็นรถของทาง คุณทักษิณเนี่ยนะครับก็เข้ามาที่ศาลซึ่งผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมคือจากการที่คุณทักษิณเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยในช่วงแรกเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาคุณทักษิณมาที่ศาลเนี่ยปกติแล้วก็คือจะใช้ประตูด้านข้าง
ค่ะ
แล้วตอนที่ เข้าเนี่ยหลังๆมาเนี่ยท่านก็จะใช้ประตูทางด้านหน้าแต่ว่าครั้งนี้หลังจากที่ผ่านมาสักพักใหญ่ๆปรากฏว่าเหมือนทางคุณทักษิณเองเนี่ยมีการใช้ประตูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งก็เลยคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นการที่ไม่อยากเจอสื่อหรือเปล่าอันนี้ที่คาดการณ์กัน
ไปขึ้นลิฟต์ด้านข้างแทน
นะครับแล้วก็คดีนี้คุณผู้ชมครับก็จะมีการนัดสืบพยานนะครับทั้งหมด7นัดนะครับโดยแบ่งโจทก์เป็น3นัดจำเลย4นัดซึ่งก็จะมีนัดสุดท้ายในวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับก็ต้องมารอดูความคืบหน้าในเรื่องของคดีนี้ต่อไปครับ
ค่ะ คือคุณทักษิณวันนี้ก็ยังคงไม่ให้สัมภาษณ์นะคะก็คือหายไปนานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มีคลิปหลุดออกมาใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้คนที่ให้สัมภาษณ์แทนคุณทักษิณก็คือทนายความส่วนตัวคุณวิญญัติชาติมนตรีคือทนายความส่วนตัวนี้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเอาล่ะคือเบื้องต้นเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่เพียงเล็กน้อยนะเพราะเป็นคำสั่งของศาลวันนี้ก็คือเป็นการนัดสืบพยานโจทก์นัดแรกใน3นัดแล้วเห็นบอกว่าวันสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
และหลังจากนั้นศาลก็จะมีการพิพากษาในส่วนของศาลชั้นต้น นะคะในส่วนของ คำพิพากษาออกมาแต่ว่าเบื้องต้นในสืบพยานทั้งหมดเนี่ยคือ1เดือน
ครับ
ลองฟังนะคะคุณวิญญัติให้สัมภาษณ์ว่าเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้แล้วก็การสืบพยานโจทก์เนี่ยมีประเด็นไหนบ้างโดยเฉพาะคลิปการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณเนี่ยค่ะ
คือวันนี้เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องมานะครับเนื่องจากว่า คดีนี้เป็นคดีที่ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณานะครับ ท่านจึงมีหน้าที่จะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลเนื่องจากเป็นนัดแรกนะครับ ก็ต้องดูครับว่าทางศาลอาญาท่านจะมี ข้อกำหนด หรือออกข้อกำหนดในการพิจารณาคดีหรือไม่นะครับซึ่งก็ถ้าหากออกข้อกำหนดเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น วันนี้จะมีการที่จะพิสูจน์กันนะครับวันสองวันนี้พิสูจน์กันแน่นอนนะครับ แล้วก็จะทำให้เห็นว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับแล้วก็มีการเก็บหลักฐานเนี่ยมาอย่างไร สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นการพิสูจน์ทางเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าหลักฐานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีกระบวนการอยู่มีวิธีการมันอยู่
ก็จะต้องมีการไปตรวจสอบในส่วนของคลิปที่เป็นต้นตอของคดีนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ทางด้านของประชาชนที่เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงมาให้กำลังใจคุณทักษิณนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีทางด้านของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางมาถึงศาลอาญารัชดาภิเษกเพื่อมาให้กำลังใจคุณทักษิณชินวัตรเลยนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามถึงประเด็นต่างๆค่ะแต่ว่าคุณสมชายก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยมาให้กำลังใจในฐานะที่ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าพื้นที่ศาลไปทีนี้การมาให้กำลังใจของคุณสมชายเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะทางทนายความของคุณทักษิณเนี่ยจะมีการระบุชื่อของคุณสมชายให้เป็นหนึ่งในพยานฝ่ายจำเลยหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้คุณสมชายก็มีการตอบด้วยนะคะแต่ว่าตอบแบบสั้นๆไม่ได้มีอะไรเยอะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้แล้วก็มองว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของทีมทนายความฝ่ายจำเลยที่จะพิจารณาแล้วก็เสนอรายชื่อพยานต่อศาลตามดุลพินิจแล้วก็กลยุทธ์ทางคดีค่ะ
นะครับก็ต้องจับตามองหลังจากนี้นะคุณผู้ชมว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไปร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับในตอนนี้